ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ขออาราธนาพร้อมเชิญไหว้พระ ว่าตาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ประธานในพิธีซ้อมรับประทานปริญญาบัตรประจำปี 2514 และ 2515 กล่าว พระมหาอำนวยมหาวีโร ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์ร้อยเอ็ด ขอประทานอนุญาตขานรายนามบัณฑิตเพื่อเข้าซ้อมรับประทานปริญญาบัตรตามลำดับดังต่อไปนี้ หลักสูตร ศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพุทธศาสนาและปรัชญา พระพรศักดิ์ทิตเมโท ภาษาไทย พระวิษณุโพธิญาโน พระปรัชวรากรปริยัติเมธี สามเณรณัฐพลนราวัง พระ
นางสาวกัลยาณีสุชีวิน นางชมัยพรมีทวี นายกิติกรจันทกุล นางสาวดวงตราเวรุวนาธร นางเยาวภาพรหมวงศ์ นายอเนกนามพลงาม ปริญญาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา นางสาวณัฐวิกาภูวัน นายเมืองสุวรรณแสนทวี นายบุญทันขาทราชา นายดากรนามแก้ว นายณัฐนัยอินแก้ว นางสาวเอมออนจันทคาม นายกิติพงษ์แคนสิงห์ นายสุทธิพลตาสาโรธ นายสายยันแดนกาสาย นางสาวเรือนฉายเงางาม นางสาวธิติยาเพชรแพ้ว ว่าที่ร้อยตรีหญิงนงลักษณ์ดวงภักดี นางสาวปรียาพรทิพย์ศรีราช นางสาวนงลักษณ์สีขาว นางสาวนายธนวัฒน์วิกราช สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ นางสาวกมลวรรณจันทดวง นางสาวกฤตนกอัครภาวิน นายจิรายุทธชัยเกษร นางสาวติยากรเลิศนอก นางสาวกิติยาพรโกมรัตน์ สาขาวิชาการประถมศึกษา นางสาวรัชนีวรรณหงศิริ นางสาวกนิกาพิลานันท์ นางสาวจรูญทรัพย์สอดศรีจันทร์ นายนวภูมิถนัดค้า นางสาวภัทราดาแก้วมะไฟ นางสาวอรพันธ์ผลีศรีสิงห์ นางสาวระยาทับทิม นางสาวทัศนีกุลี นางสาวยลดาภูลิ้นฟ้า สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย นายธรรมกิจบัญชาพัฒนศักดิ์ นายพัฒนศักดิ์บัญชาพัฒนศักดิ์ นายสุภกรสุดชัย
อาจารย์เจ้าหน้าที่ ทั้งที่เป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่ได้ตั้งอกตั้งใจอบรมสั่งสอนให้บัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตของเราเกิดคุณภาพที่เราต้องการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดมาผนึกพันเป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ผู้บริหารท่านอาจารย์เจ้าหน้าที่ตลอดทั้งนักศึกษาบัณฑิตมหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิตที่จบในวันนี้และกำลังศึกษาอยู่ขอให้มีความสุขความเจริญหายทุกโศกโรคภัยมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ประสงค์จำนงสิ่งใด อันไม่เหลือวิสัยที่ มนุษย์ของเราจะบรรลุได้แล้ว ขอให้สิ่งนั้นทั้งหมดจงสำเร็จจงสำเร็จแด่ทุกๆท่านทุกๆคน
ธนากถา คณาจารย์ เจ้าหน้าที่บุคลากรและก็บัณฑิตมาบัณฑิตได้รับพรครับ
ยะถามณิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังเปตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง ภะลัง โนปะโนทิโน ปัจจโนปฏิภาณโน สุขัสสะ เมธาวีสุขังโสอธิกาจติ อายุโน พลังวันังสุขังจะปฏิภาณโน เอกายุยาสวะโหติ จัตตายะตุปปาทติ ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา ธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขัน สัพเพวตา สัมมาสังฆา นุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย